ครับสำหรับคลิปนี้นะก็จะมา ช่วงนี้ก็จะรีวิว แต่แผ่นหนังกันติดๆเลยนะฮะเรื่องโมเดลนี้ก็คงจะ เดี๋ยวมีมาแน่นอนนะก็คงจะ ทยอยต่อไปเรื่อยนะครับตอนนี้ก็ยังดองไว้หลายกล่องแล้ว ก็กลัวช่องมันจะเงียบนะก็เลย ทำคลิป รีวิวแผ่นหนังมาเรื่อยๆก่อนนะครับช่วงนี้ก็ มาเริ่มกันนะฮะ ที่เรื่องนี้ก็คือ box set นะฮะชุดหนัง Lethal Weapon นะฮะ ก็คือ ชื่อไทยก็คือนะครับ Riggs คนมหากาฬนะครับคอหนังแอคชั่นนะครับสำหรับยุค 80 หรือ 90 เนี่ย ต้องรู้จักนะเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าคนยุคใหม่ๆจะรู้จักหนังชุดนี้ไหมฮะเป็นหนังแจ้งเกิดเลย ของ ดาราระดับ ตำนานเลยนะก็คือเมลกิฟสันนะครับ ก่อนที่เขาจะมาดังกับ Braveheart เนี่ยได้รางวัลอะไรเนี่ยก่อนหน้านั้นเขาก็มี Riggs คนมหากาฬมาก่อนนะครับ อันนี้เป็น box set นะ ที่มานะครับที่มา box set ชุดนี้ก็คือผม ฝากเพื่อนในกลุ่มนะกลุ่มซื้อขายหนังเนี่ยสั่ง จากเว็บ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็น Amazon นะ Amazon UK ซึ่งคือ Amazon อังกฤษ ถ้าตอนนั้นเนี่ยราคารวมส่งแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณไม่ถึงพันนะ ประมาณ 800-900 นะครับก็ส่งมาเป็น จากอังกฤษเลยนะเป็นกล่องแบบมีโลโก้ Amazon เลยครับถ้าใครเคยสั่งของนอกก็คงจะคุ้นเคยกันดีนะ อันนี้ผมก็สั่งไม่เป็นนะก็ฝากเขาสั่ง แต่จริงๆในนี้ผมเคยเห็นในกลุ่มมันก็มีคนเอามาทยอยขายเรื่อยๆนะครับ ซึ่งราคาก็ถูกกว่าที่ผมได้มาอีกนะ บางเจ้าก็มาขายแค่500-600เองนะใครเห็นก็ ลองไปหาถามตามกลุ่มก็ได้นะครับหนังมันเก่าแล้วนะครับ บางคนเขาก็อาจจะเอามาปล่อยต่อมือสองก็ได้นะ ตัวนี้มาดูที่กล่องก่อนนะครับตัวนี้เป็นกล่องสวมนะเป็น box set 4ภาคนะครับมีทั้งหมด5 disc นะครับก็คือ disc โบนัส1แล้วก็หนังอีก4โอเคนะ ออกแบบมา เรียบๆนะฮะ ตัวกล่องก็เป็นรูปแบบนี้เลยเป็นระเบิดไดนาไมต์แล้วก็มีชนวน แสดงถึงความ ตัวละครเพราะว่ามันน่าจะบ่งบอกถึงตัวละครลิกนะตัวละครของเมลกิฟสันเนี่ยที่มันค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ระเบิดเวลาอะไรแบบบ้าบิ่นชอบทำอะไรแบบบ้าบิ่นนะ ตัวกล่องผมว่าเขาก็สวยดีนะครับเป็นตัวหนังสือนะพิมพ์ปั๊มนูนมาแล้วก็เคลือบเงาๆมานะครับพื้นหลังก็เป็นสีน้ำตาล กล่องก็เป็นแบบนี้นะครับสไตล์ หนังจากต่างประเทศก็จะมีตัวเลข น่าจะเป็นตัวเลขจำกัดอายุนะครับเหมือนเป็นเลทประมาณนั้น ด้านหลังก็บอก <coughs> รายละเอียดนะครับของแต่ละภาค ทั้ง ตัวหนังแล้วก็เบื้องหลังนะฮะ1 2 3 4 อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ดู เบื้องหลังที่มันถูกบรรจุไว้ในหนังแต่ละภาคนะ แต่ตัว bonus disc ที่แยกมา ผมดูแล้วมันจะเป็นการเหมือนกับเป็นการรำลึกมากกว่านะของตัวหนัง ก็เท่าที่ดูผ่านๆเนี่ยก็จะมี ดารานำ2คนเนี่ยก็คือ2คนเนี่ยแล้วก็ผู้กำกับ ซึ่งก็คือริชาร์ด ดอนเนอร์เนี่ย เขาก็จะมาพูด รำลึกความหลังเกี่ยวกับตัวหนังนะ อันนั้นเฉพาะสำหรับตัว bonus disc ต่างหากนะครับ แต่ตัวที่อยู่ในแผ่นเนี่ยผมเองก็ยังไม่ได้ดูนะ เท่าที่ดูเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ จะเป็น commentary ซะมากกว่า อ๋อจะมีอันนี้น่าสนใจหน่อย Stunt and Action นี้น่าจะเป็นเบื้องหลัง โอเค เพราะเบื้องหลังน่าจะ โอเคอยู่นะครับ สำหรับรายละเอียดของเรื่องเสียงนะ ตัวนี้มีทั้งเสียงไทยแล้วก็ ซับไทยนะครับ นี่มีไทย ตัวเสียงไทยเนี่ย <coughs> ผมขอ บอกว่ามันเป็นเสียงไทยฉบับที่เขา พากย์ใหม่นะครับ เป็นพากย์ใหม่ อย่างผมเคยดู VCD ของ VCD ภาคแรกเนี่ย มันก็จะเป็นเสียง ของทีมพากย์ CVD เลย ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นภาคใหม่ของ United นะฮะเขาก็จะ ส่วนหนึ่งก็มีนักพากย์ของ CVD ด้วยนะครับ ผสมไปกับ นักพากย์ ที่ไม่ใช่ของ CVD อาจจะเป็นนักพากย์ของ ทีมอื่นๆมารวมๆกันอะไรแบบนี้ แต่หลักๆก็เห็นมีนักพากย์ CVD หลายคนนะครับที่มาพากย์ ในชุดนี้นะครับ ก็ถือว่าเสียงพากย์นี่ผมก็มันก็ฟังได้นะ ฟังลื่นหูอยู่ เพราะว่ามันเป็นนักพากย์ที่เราคุ้นเคยนะครับ มาดูด้านในนะ นี่แจ็คเก็ตสวม ตัวกล่องนี้เป็นกล่องฟ้านะครับ จะเป็นกล่องฟ้าแบบ หนาเป๊ะเลยนะ เพราะว่าข้างในมันบรรจุไว้ทั้งหมด5ดิสนะครับ ผมว่า ผมชอบกล่องแบบนี้นะครับ อย่างกล่องตัวที่ผมเคยรีวิวคือแบบตัวแบทแมนเนี่ย digipack มันก็สวยอยู่แต่ว่า มันค่อนข้างที่จะ บอบบางไปหน่อย แต่เงี้ยผมชอบดิ แข็งแรงดิ ขยงเขย่านี่ไม่มีแผ่นหลุดเลย ตัวปกก็เหมือนกันนะแต่ตัวกล่องสวม เปิดออกมานะครับ นี่เลย ก็มีหนังบรรจุอยู่นะครับ 4 แผ่น ภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 ภาค 4 อันนี้เป็น bonus disc นะ เขาก็ดีไซน์มาสกินแผ่นมาเรียบๆนะครับ ก็เป็นโทนสี ฟ้าเลย ตัวปกด้านในก็ไม่มีอะไรนะ ก็ถูกดีนะฮะ จริงๆตัวนี้นี่ในไทยนี่ผม ไม่แน่ใจนะถ้าเป็น box set อะผมไม่เคยเห็น แต่ถ้าเป็นแบบ Blu-ray แผ่นแยกเนี่ยผมเคยเห็นอยู่แล้วก็ DVD ผมก็เคยเห็นนะครับ มี เหมือนจะมีซับเสียงไทยด้วย สวยดีนะครับชุดนี้ ดูเรียบง่ายแข็งแรงนะฮะ ตัวนี้นี่ใครสนใจก็ลองนะครับหาข้อมูลดูนะใน Google เหมือนเดิมนะฮะ ลอง search หาดูนะครับ Blu-ray Lethal Weapon นะครับ box set แล้วก็หรือ ถ้าไม่อยากสั่งด้วยตัวเองก็ลองไป search หาตามกลุ่มดูก่อนนะกลุ่มมือสองตัวนี้ผมบอกแล้วว่าคุ้มนะ ราคาผมก็คิดว่า ถ้าหาตามกลุ่มก็ไม่แพงอยู่ดีนะ ในเน็ตผมก็ว่าถ้าสั่งจากต่างประเทศผมก็ว่าไม่แพง อาจจะติดเรื่องค่าขนส่งนี่แหละที่ ผมไม่รู้ว่า เขาจะคิดแบบไหนนะครับเพราะว่าบางทีมันก็มีค่าส่งถูกบ้างแพงบ้างเลย ก็ตัวนี้ก็เป็นหนังอีกเรื่องนะที่ผมชอบนะเพราะว่ามันยุคสมัยนี้ผมไม่ค่อยเห็นหนังสไตล์แบบนี้แล้ว คือหนังตำรวจคู่หู อะไรแบบเนี้ยมันมีแต่มันน้อยอะ จะมีล่าสุดก็คือมี Bad Boy นี่แหละ Bad Boy for Life แต่ตัวนี้คือต้นฉบับเลย ของหนัง ตำรวจคู่หูยุคแรกๆนะครับ ก็เป็นหนังแอคชั่นคลาสสิกนะครับสำหรับ ชุดนี้นะฮะใครสนใจก็อย่างช่องทางที่ผมบอกไปเลยครับลองไปค้นหาดูนะสำหรับ คลิปนี้ก็คงจะขอจบการ รีวิวนะฮะตัว box set ชุดนี้ไว้เพียงเท่านี้นะก็ ขอบคุณนะครับที่รับชมแล้วก็สวัสดีครับผม